ช่วงหนึ่งอาม่าอยู่โรงพยาบาล อาม่าก็ยังลุกขึ้นมาสอนหลานๆฝากบอกว่าเนี่ยอาม่าสร้างกวนอาขึ้นมานะ อย่าทิ้งร้านนะ อาม่าภาษาสร้างขึ้นมา ข้าวมันไก่จริงๆแล้วต้นกำเนิดอยู่ที่มณฑลเหวินฉางในเกาะไหหลำครับ คนไหหลำตอนนั้นนะครับ สมัยโน้นก็อพยพกระจายไปทั่วโลก สูตรก็จะไม่เหมือนกัน รสชาติก็จะไม่เหมือนกัน อย่างสิงคโปร์เขาจะมีข้าวมันไก่สิงคโปร์ ของไทยเราจะเรียกว่าข้าวมันไก่ไหหลำครับ อาม่ามาเมืองไทยครับ เอาข้าวมันไก่เนี่ยมาที่เมืองไทยด้วย ก็จะเป็นข้าวมันไก่ไหหลำยุคแรกๆเลยครับ ผมนิกกี้นะครับ เป็นทายาทรุ่นที่ 3 ของร้านภัตตาคารกวนอาครับ เริ่มต้นจากอาม่ากับอากงย้ายมาจากเมืองจีนครับ เริ่มเปิดร้านเป็นร้านสุกี้ ร้านเล็กๆ ตึกแถวอยู่ที่ตลาดบางรัก เริ่มแรกยังไม่ได้เป็นข้าวมันไก่ครับ ตอนแรกเป็นไก่ไหว้ครับ คือเพื่อนอาม่ามาขอให้อาม่าต้มไก่ตรุษจีนอะไรอย่างเงี้ยครับ กลายเป็นปากต่อปาก คนนี้รู้ก็เลยมาจ้างอาม่าทำเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น จนมาเป็นสูตรข้าวมันไก่ของร้านอาม่าครับ ความจริงเกาะไหหลำนี้อยู่ทางใต้ของจีนนะครับ อาหารไหหลำก็คือจะออกรสชาติไม่ค่อยจัดจ้าน ไม่เผ็ดเหมือนอาหารเสฉวน แล้วเกาะไหหลำนี้จะรายล้อมไปด้วยของทะเลอย่างเงี้ยครับ ก็ทำให้คนไหหลำเนี่ยจะเก่งเรื่องการต้มแล้วก็นึ่งอะครับ อาม่าคงซึมซับตรงนั้นมา แล้วก็เอาเทคนิคพวกนั้นมาใช้กับร้านอาม่าที่เปิดที่บางรักนะครับ การทำสุกี้ เพราะสุกี้ก็เป็นการต้มใช่ไหมครับ อาหารที่มาทำใช้กระทะนี่ก็ตามมาที่หลัง เป็นพวกผัดจับฉ่ายผัดอะไรอย่างเงี้ยครับ ตามมาที่หลังครับ แล้วก็ส่วนหนึ่งที่คนไหหลำเก่งก็คือข้าวมันไก่ต้มนะครับ ไก่ของที่ร้านเราใช้คือไก่3สายครับ เราใช้สายพันธุ์นี้มาตั้งแต่เริ่มสมัยอาม่าเลย เราก็ไม่เคยเปลี่ยน ก็ใช้ไก่3สายมาตลอดเลยครับ จะต่างกับร้านข้าวมันไก่ส่วนมากที่เขาใช้กันจะเป็นไก่เนื้อ ไก่ขาวหรือไก่เนื้อครับ texture แบบนุ่มๆ แต่รสชาติจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่ ส่วนไก่บ้านก็จะออกเหนียวเลยครับ อันนั้นเขาจะเน้นไว้ใช้ทำพวกไก่ย่าง หรือว่าต้มยำไก่บ้านพวกอะไรอย่างเงี้ย แต่ไก่3สายจะออกหนึบๆหน่อย texture ก็จะอยู่ประมาณกลางๆของระหว่างไก่ขาวกับไก่บ้านนะครับผม ราคาก็จะแพงขึ้นมาประมาณอีกสักเท่าหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยหน่อยนะครับผมลูกค้าเราที่ยังอุดหนุนเราอยู่ทุกวันนี้เราคิดว่าเพราะว่าไก่ที่เราใช้แล้วก็รสชาติที่เขาชอบครับผม การทำไก่ที่ร้านก็คือตั้งเตา แล้วก็พอน้ำเริ่มเดือดเนี้ยเราก็หรี่ไฟครับ แล้วเราก็เอาไก่เนี่ยค่อยๆจุ่มลงไปเพื่อปรับอุณหภูมิให้อุณหภูมิไก่ทั้งตัวทั่วเท่ากัน เพราะถ้าอุณหภูมิไม่เท่ากันเนี่ยครับเนื้อบางส่วนก็จะออกมาไม่นุ่มหรือว่าอาจจะยุ่ยหรืออะไรอย่างเงี้ยการที่จุ่มไปหลายครั้งจุ่มไปเรื่อยๆก็คือการปรับอุณหภูมิในตัวไก่ พอครั้งที่3ที่4เราก็ปล่อยลงไปในหม้อเลยครับผม ไก่ที่ perfect สำหรับผมนะครับก็คือการต้มฉ่ำๆออกชมพูชมพูหน่อย มีวุ้นหน่อยๆระหว่างหนังกับเนื้อนะครับ สำหรับผมนะครับอันนั้นกำลังดี สมัยก่อนเราก็ต้มแบบนั้นนะครับแต่ด้วยคนสมัยใหม่อาจจะคิดว่าไก่ยังดิบอยู่ครับเราก็เลยเพิ่มความสุกให้ลูกค้าไปครับ ข้าวมันของเราเราก็เริ่มด้วยน้ำมันก่อนใช่ไหมครับลงในหม้อตามด้วยเครื่องน้ำตาลเกลือแล้วเราก็เจียวเครื่องนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะหอมใช่ไหมครับ พอหอมเสร็จแล้วเราก็เติมข้าวลงไปกับน้ำซุป แล้วเราก็คนไปเรื่อยๆจนกระทั่งข้าวกับน้ำซุปเนี่ยเข้ากันแล้วเริ่มข้นหน่อยครับนั่นน่ะพอดีแล้วเราก็ปิดฝา เราจะเอาถ่านเนี่ยวางไว้ที่ตัวฝาข้างบนเพื่อให้ความร้อนมันทั่วถึง ไม่ใช่มันร้อนแต่ข้างล่างอย่างเดียว มันจะมีกลิ่นควันซึมซับเข้าไปในข้าวทำให้ข้าวหอมครับมีเอกลักษณ์จากการใช้เตาถ่านโดยเฉพาะ น้ำจิ้มร้านกวนอาครับก็จะใช้เต้าเจี้ยวโรงงานเฉพาะที่เราสั่งมา มันก็จะมีความเนียนแล้วก็มีความหอมของเต้าเจี้ยว ของเราก็ใช้สูตรดั้งเดิมตั้งแต่อาม่าเราใช้สูตรนี้มาตั้งนานแล้วเราก็ไม่อยากจะเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยเราก็อยากให้ทุกคนได้ชิมรสชาติดั้งเดิมตั้งแต่สมัยอาม่าครับ ผมไม่รู้ร้านอื่นนะครับแต่ของที่ร้านอ่ะลูกค้า ยิ่งถ้าเป็นไก่เราช่วงนี้นะครับรสชาติลูกค้ากินเข้าไปแล้วส่วนมากก็จะสั่งเพิ่มหรือไม่ก็สั่งกลับบ้านด้วยครับผม สมัยก่อนอาม่าก็จะเดินเข้ามาในครัวทำอาหารทำอะไรอย่างงี้ให้กินประจำนะครับแล้วก็ ช่วงหลังแก อายุ 90 ปลายๆแล้วช่วงหนึ่งอาม่าอยู่โรงพยาบาลอาม่าก็ยัง ลุกขึ้นมาสอนหลานๆฝากบอกว่าเนี่ยอาม่าสร้างกวนอาขึ้นมานะอย่าทิ้งร้านนะอาม่าภาษาสร้างขึ้นมา กวนอาก็มีชื่อเสียงมาตั้งแต่สมัยอาม่าแล้วก็ยาวนานมาอันนี้เข้าที่ประมาณ 75 ปีแล้วครับผม ก็เป็นสิ่งที่เราคิดว่าก็น่าภูมิใจแล้วก็ควรทำให้มันดีต่อไปครับผม